ความรักสดใสน่าจะมีข่าวดีไวๆในสัปดาห์นี้นะคะ เอ้ย congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะ สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูไพ่ดูพลังงาน ชีวิตดูพลังงานหัวใจของคุณกันนะคะ มาดูกันว่าสัปดาห์นี้นั้นจะมีข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของความรักอะไรให้คุณชุ่มชื่นหัวใจกันบ้าง นี่คือการแรนดอมนะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครที่คิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้นะจ๊ะนะอาจจะเป็นไปได้ว่าพลังงานอาจจะไม่ตรงกับคุณของคุณก็ได้สำหรับใครที่เจอขอให้อยู่ด้วยกันนะจ๊ะ เพราะว่าเป็นไปได้เหลือเกินว่า ดวงชะตาของคุณน่าจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง อยากจะสื่อสารถึงดลบันดาลให้คุณมาเจอคลิปนี้ อย่างที่บอกไปค่ะ นี่คือการแรนดอมนะคะ เดี๋ยวแต่ว่าเป็นการแรนดอมที่มีในทุกสถานะเลยนะ หมอจะไล่ไปทีละสถานะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสด คนมีคู่อยู่แล้ว คนมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่จะไล่ไปทีละสถานะชีวิตเลยนะคะนะนี่คือราดวงรักรายสัปดาห์วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวไล่ไปทีละกลุ่มเลย เริ่มต้นกลุ่มแรกเลย คือคนที่โสดสนิท โสดแบบไม่มีใคร โสดแบบไม่ได้ชอบใคร โสดแบบไม่รู้ว่าใครชอบเราด้วยนะจ๊ะ <laughs> อ่ะ สาวสดๆดูพลังงานกันค่ะว่า สัปดาห์นี้จะมีข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะจ๊ะ สับสดๆดูจ้ะ อุ๊ยตายแล้ว Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่า ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ธันวาต้องบอกเลยว่าคนโสดเตรียมพบรักแบบปุบปับฉับพลันเว้ยเหรอคะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ธันวาเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้พบรักแบบปุบปับฉับพลัน อยู่ๆก็มีโมเมนต์มาทำให้หัวใจพองโต อยู่ๆก็มีโมเมนต์มาทำให้หัวใจฟูนะคือคนโสดต้องบอกเลยจะได้พบรักแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน อยู่ๆก็จะมีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ อยู่ๆก็จะได้พบรักแบบพรหมลิขิต อยู่ๆก็จะได้พบรักแบบบุพเพสันนิวาส อยู่ๆก็จะมีคนมาแบบว่า take care ดูแลเอาใจใส่มีเหตุการณ์มีสถานการณ์ที่ทำให้คุณได้หัวใจสั่นไหวอย่างแน่นอนเอ้ยนะอาจจะอยู่ๆก็ได้รู้จักใครบางคนที่มาช่วยเหลือเกื้อกูลเราก็ได้อยู่ๆก็มี activity อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณได้รู้จักคนที่เอ่อมาทำให้คุณรู้สึก happy มีความสุขรู้สึกใจฟูอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะได้พบรักอย่างแน่นอนในสัปดาห์นี้สำหรับคนโสดนะจ๊ะเอ้ยนะใครแล้วก็นายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ต่อมาค่ะคนที่สถานะไม่ชัดเจนเอ้าไม่ใช่สิเอาโสดแบบโสดแบบมีคนชอบนะเออโสดแบบมีคนชอบก่อนคนที่โสดแต่ว่ามีคนที่แอบชอบอยู่นะดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้สับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ อุ๊ปส์ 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 อ้าวดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า นี่สำหรับคนที่โสดอยู่และมีคนที่แอบชอบนะ ต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้เขาเริ่มติดคุณซะแล้ว เนาะดูเหมือนกับว่าคุณงามความดีที่คุณสร้างไว้กับเขา การที่คุณไปหยอดไปเตาะไปอ่อยเขาเนี่ย มันเป็นผลแล้วนะ เขาเริ่มติดคุณซะแล้ว เขาเริ่มคิดถึงคุณมากขึ้นซะแล้ว เขาเริ่มมีคุณอยู่ในหัวใจแล้วนะ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้นี่คือความคืบหน้า เป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาน่าจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณเองนะจ๊ะ เนาะมีโอกาสเหลือเกินว่าคนที่คุณแอบชอบเขาน่าจะเริ่มเป็นฝ่ายเข้าหาคุณแล้ว หลังจากที่คุณไปหยอดไปเตาะไปแอลเข้ามา <laughs> เป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาเริ่มติดคุณแล้วนะพอคุณห่างหายไปคุณเงียบหายไปเขาเริ่มมองหาแล้ว เพราะฉะนั้นมีโอกาสเหลือเกินว่าสัปดาห์นี้เขาเริ่มเขาน่าจะเป็นฝ่ายที่เริ่มเข้าหาคุณเองบ้างแล้วนะจ๊ะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ โสดก็ละ โสดแบบมีคนแอบชอบก็ละ ทีนี้ มีคนคุยคุยอยู่แต่ไม่รู้เราเป็นอะไรกันดีมาอ่ะคุยคุยกันอยู่แต่ไม่รู้เป็นอะไรกัน เดี๋ยวสับสดดูพลังงานกันนะจ๊ะ โอ้นี่สัปดาห์นี้สำหรับคนที่มีคนคุยคุยอยู่นะ ดูเหมือนกับว่าสัปดาห์นี้เขาจะเปย์หนูสุดชีวิตเลยนะจ๊ะเอ้ยนะคือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้เสน่ห์คุณมาออร่าเราดี ถึงแม้เราจะยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรกัน แต่ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขานั้น น่าจะอยากชัดเจนกับหนูเต็มที่แล้วล่ะเอ้ยนะเพราะดูเหมือนกับว่าเขาจะเปย์หนูอย่างเต็มที่ เขาจะ take care ดูแลเอาใจใส่หนูทุกวินาที เป็นไปได้เหลือเกินว่าสัปดาห์นี้น่าจะมีความชัดเจนเอ้ยนะคือมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นแน่นอน เพราะเขาจะ take care ดูแลเอาใจใส่เราเต็มที่นะหรือว่าอาจจะพยายามที่จะรักษาเราไว้อย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ ก็จะเปย์เงินเปย์ทองนะหรือดูแล take care เอาใจใส่ ซื้อของมาให้นะหรืออาจจะพยายามใส่ใจเรามากขึ้น เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยเสน่ห์เราดี เขาจะ take action ให้มากกว่านี้อย่างแน่นอนเอ้ยเพราะฉะนั้นความชัดเจนต้องบอกเลยว่าอยู่ใกล้แค่เอื้อมมือแล้วนะจ๊ะเอ้ยนะ ต่อมาค่ะสำหรับคนที่ คุยคุยกันอยู่ก็คือเหมือนแฟนแล้วแหละ แต่แค่ไม่ได้พูดกันว่าแฟนแค่นั้นเองสถานการณ์จะเป็นอย่างไรสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ โอ้โหสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ คือเหมือนแฟน คือเหมือนแฟนกันทุกอย่างแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าน่าจะ น่าจะมีความชัดเจนเกิดขึ้น ขออีกสักหนึ่งใบได้ไหมเพื่อความชัดเจนนะคะ อืม โอเค โอเค ชัดเจนละว่า สำหรับคนที่ เอ่อ มีคนคุยอยู่ แค่ไม่ได้พูดว่าเป็นแฟนอะแต่ทุกอย่างมันเหมือนแฟนไปหมดแล้วนะ สถานการณ์ในช่วงสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่เขาจะเริ่มกลัวจะเสียคุณไป อืม เขาจะเริ่มกลัวจะเสียคุณไป และอาจจะมีความพยายามที่จะ take action อะไรบางอย่างให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เออ อาจจะมีความ ส่องคุณมากขึ้นนะวนกลับมาดูคุณมากขึ้น คอยสังเกตคุณมากขึ้น เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่เขาน่าจะมีการ take action นะ มีความกลัวที่จะเสียเราไปเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ สำหรับคนที่มีคนแบบเหมือนมีแฟนอยู่แต่แค่ยังสถานะยังไม่ได้ลงสถานะอย่างชัดเจนเท่านั้นเองเนาะ อ่ะต่อมาคนที่งอนๆกันอยู่ทะเลาะกันอยู่จะเป็นอย่างไรบ้างสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ โอ้โห โอ้ ดูจากพลังงานตรงนี้ชัดเจนเลยว่าสำหรับคนที่งอนงอนกันอยู่ทะเลาะกันอยู่นะ ต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้เขาจะรู้ตัวแล้วว่าเขาขาดคุณไม่ได้นะ มีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะตื่นรู้และตื่นตัวและรู้ตัวแล้วว่าเขาขาดคุณไม่ได้ มีโอกาสกลับมาง้อกลับมาขอคืนดี มีโอกาสเหลือเกินว่าน่าจะมีการที่จะได้ปรับความเข้าใจแล้วก็กลับมาคืนดีกัน โอ้นะอะไรอีกที่ไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบเนาะ โอ้โหชัดเจนมาก สัปดาห์นี้ต้องบอกเลยคนที่งอนงอนกันอยู่ทะเลาะกันอยู่เขารู้ตัวแน่เลยว่าเขารักคุณเขาขาดคุณไม่ได้มีโอกาสเหลือเกินว่าจะกลับมาง้อกลับมาขอคืนดีกันในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนนะจ๊ะนะใครแล้วเขานายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ สุดท้ายแล้วสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะความสัมพันธ์ก็ราบเรียบเนี่ยแหละนะ เออนะดวงความรักจะเป็นอย่างไรสถานการณ์ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ โอ๊ยตายแล้วนี่สำหรับคนที่มีคู่ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้ดูเหมือนกับหนู ดูเหมือนหนูจะมีโอกาสที่จะได้แต่งงานหรือเคียงคู่หรือมั่นหมายกันนะจ๊ะเอ้ยเด้อ congratulations เลยสำหรับคนที่มีคู่นะสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยมีข่าวดีแน่นอน นั่นหมายความว่าเขาน่าจะพูดหรือเปรยในเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงาน หรืออาจจะขอแต่งงานหรือขอมั่นหมายไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคือไพ่ขึ้นพลังงานเหมือนกับว่าคุณน่าจะมีโอกาสที่จะได้ผูกพันสัมพันธ์กันในระยะยาว นั่นหมายความว่าหาก คบกันอยู่นะคะ คุยกันอยู่แล้วก็อาจจะยังไม่ได้แบบว่ามีความชัดเจนอะไรก็อาจจะมีการแบบโอเคเปิดตัวอย่างชัดเจนเนาะหรือว่าพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่มีการคุยกันเรื่องของแต่งงานการมั่นหมายอะไรต่างๆหรือการพัฒนาความสัมพันธ์ที่มันแนบแน่นและแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้ พัฒนาความสัมพันธ์ในลักษณะของการแต่งงานการมั่นหมายหรือเขาอาจจะมีการสัญญิงสัญญาสัญญงสัญญาในเรื่องของการแต่งงานและมั่นหมายกับเราอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยสัปดาห์นี้นะมีโอกาสเหลือเกินว่าความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วมีโอกาสที่จะ หวานชื่นมีโอกาสที่พัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงจุดที่เรียกว่าเป็นรักนิรันดร์แล้วล่ะโอ้ นะเออ congratulation ด้วยเลยนะคะมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะ <laughs> ใครแล้วก็นายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะขออนุญาตอวยพรไว้ตรงนี้เลยละกันเด้อนะอะ ครบถ้วนจบทุกสถานะเป็นอย่างไรบ้างใครที่อยู่สถานะไหนนะมีข่าวดีเรื่องอะไรอย่าลืมพิมพ์นะพิมพ์รับนายนะแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะใครที่อยากจะมีหัวข้อไหนที่อยากจะให้ทำเพิ่มเติมอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะหรือมีคำถามนะใช้เป็นคำถามก็ได้นะเออนะเป็นคำถามก็ได้คำถามที่อยากจะรู้นะคอมเมนต์มานะจ๊ะจะได้ หยิบมาทำเป็น topic ในการทำคลิปทำนายให้ทุกคนกันนะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนนะก็ฝากกดไลค์ <laughs> ลืมลืมลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย